เลรสใหม่ อันนี้ X กับตัวบาร์บีกอนเป็นน้ำจิ้มบาร์บีกอนนะไม่ใช่รสหมูนะรสน้ำจิ้มย้ำมันคือรสน้ำจิ้มบาร์บีกอนที่เราคุ้นเคยกันน้ำจิ้มเนี่ยต้องใส่เนี่ยพริกกระเทียมตลอดเลยที่เขาต้องใส่กันและมันคือเป็น Special Edition ใช่ไหมเรียกเป็น Special นะอ๋อ Limited Edition ไม่ใช่ Special นะเป็น Limited Edition นี่ส่วนซองเนี้ยเก็บไว้อะก็จะไปแลกเป๊ปซี่ได้หนึ่งแก้วที่บาร์บีกอนทุกสาขาเลยแต่เสียดายเป๊ปซี่เราอะสายโค้กเว้ยทุกคนสายอะไรกันแต่ปัญหามันคือเป็นแบบเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล เรากินน้ำตาลแบบเต็มร้อยอะแบบมีน้ำตาลเราว่ามันไม่อร่อยอะไม่ชอบแกะดู นี่อันนี้เป็น party pack ด้วยนะ นี่แล้วเราแกะแกะอย่างนี้พอเราแกะไม่เผื่อมัดเผื่ออะไรเพราะเรากินหมดตลอดแหละ party pack อะ อืมเอาเยอะนะอืม ข้างในเป็นน้ำจิ้มแบบ บาร์บีกอนจริงรสชาติน้ำจิ้มบาร์บีกอนเลย แบบที่ใส่กระเทียมและใส่พริกมาด้วยนะมันมีกลิ่นพริกหอมๆออกมาด้วย อืม มันกลิ่นมีกลิ่นกระเทียมดิบด้วย อืม อันนี้ถ้าเราปิ้งหมูแล้วกินไอ้นี่ไปด้วยมันจะเหมือนกินบาร์บีกอนไหมเออน่าลองเนาะอืมอืม อืม อืม อร่อยดีแต่ไม่รู้ว่ามีแผ่นแผ่นหยักด้วยนะ อืม แผ่นหยักอ่ะเพราะว่าแผ่นหยักมาอร่อยกว่าเพราะรสชาติมันน่าจะเข้มข้นกว่าปะอาหารก็จะบอกมันเพลินดีนะ มันแข็ง อืม อืม ให้บางแผ่นก็กลิ่นพริก บางแผ่นก็กลิ่นกระเทียมแยกกันเหรอไม่หรอมั้ง อืม อร่อยเลยกินเพลิน แต่ว่า กินไปกินมารสชาติมันก็คล้ายๆรสรสสาหร่ายอ่ะ อืม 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 เอา สีนี่ขาดไปแล้วว่าเป็นอะไรว่าไม่รู้อ่ะไปแลกได้ไหม หรือมีแค่ตองก็พอ เงื่อนไขเงื่อนไข โอ้โหเงื่อนไขก็ฉีกขาดไปแล้วด้วย อืม อ๋อมันได้ถึงสามสิบเอ็ดสิงหานะ อืม มีสองแสนสิทธิ์อืม ไม่หมดมั้งของแสนสิทธิ์อ่ะ อืม สรุปเลยนะ ก็ อร่อยแหละนะ กินคำแรกอ่ะ รู้สึกถึงน้ำจิ้มบาร์บีกอนนะแต่พอกินไปกินมาแล้วอ่ะก็ เลยอ่ะ มันเหมือนพวกรส ข้าวตอย อ๋ออ่าเมี่ยงคำอย่างเงี้ยที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆอ่ะมันก็ อร่อยอ่ะลองดูกินดูนะบาย